ดวงวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้อยากจะทำอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วเราก็มีใจที่จะใฝ่รู้มากๆค่ะ หาเรียนหาถามคนอื่น หาถามผู้รู้ ตั้งใจมั่นใจจะทำสิ่งนั้นจริงๆค่ะ เกิดวันจันทร์ค่ะ จัดการงานออกมาได้ดีมากๆเลย งานเราคือพรีเมียมมาก ไม่มีคู่แข่งคือเกินต้านมาก แล้วก็เราจะได้ลูกค้ารายใหญ่ระดับบิ๊กๆ หรือว่าได้ทำงานกับคนใหญ่คนโตด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ อยากจะทำงานใหม่งานเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ แต่ณตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะ เพราะว่ายังจะต้องเก็บเงินทุนก่อน หรือว่าภาระงานประจำงานเดิมที่มีมันยังเยอะมากๆ เราต้องจัดการเคลียร์ออกไปก่อนค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ จะมีเรื่องทะเลาะนะคะ กับคนใกล้ตัว คนรอบข้าง หรือว่าเป็นคนในครอบครัวก็ได้ ซึ่งเราจะอยู่ในฝ่ายที่เสียเปรียบเขานะ พูดอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าคนอื่นเขาจะใช้เป็นกฎหมู่ หรือว่ามีคนมารุมเราก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอยู่เงียบๆเฉยๆดีกว่า คนเกิดวันพฤหัสเป็นวันที่อยากพักผ่อน อยากนอนเฉยๆ อยากอยู่บ้านไม่อยากออกไปไหนค่ะ อยากทำงานนั่งโต๊ะเฉยๆก็ได้ แล้วก็มีซีรีส์ที่ชอบ มีขนมที่ชอบวางไว้ใกล้ๆค่ะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ อยากจะลงทุนอะไรเพิ่มเติม อยากจะซื้อทรัพย์สินเพิ่มมาเก็บมาเก็งกำไรนะคะ แต่ว่าเรายังกลัวค่ะ ยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดมันจะประสบความสำเร็จไหม มันเป็นการที่เราไม่กล้าทำค่ะ ทั้งๆที่เราก็หาข้อมูลมาเยอะพอเหมือนกันค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ โทรศัพท์มือถือที่ใช้มันรวนๆนิดนึง หรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำโซเชียลต่างๆค่ะ มันเหมือนกับมันจะช็อตๆ หรือว่าเสียงมันขาดๆหายๆค่ะ เราก็เลยคิดอยากที่จะซื้อของใหม่ ก็คือข้ามผ่านไปเรื่องการซ่อมเลยค่ะ อยากจะไปได้รุ่นใหม่ของใหม่ แล้วก็แอบไปดูราคามาแล้วค่ะ